สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด โซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ และโพสต์คลิป ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า คลิปเด็ด นักข่าวถาม นี่มีรำด้วยเหรอครับ ไอ้ผลตอบ ก็รำเรื่อยเปื่อย กูฟังลั่น มันพูดไม่คิด บอกว่าศักดิ์สิทธิ์ มีคนมาแก้บนเยอะไง ไปว่างั้น ฮะ บักพลไง ว่ารำไปเรื่อย แฮชแท็ก ไอ้นาทีบ่นในคลิป พูดไปเรื่อย ฮ่าฮ่าฮ่า ผีเจาะปาก ให้พูด ให้ไอ้ผลหลุด
ขากล้องพี่แอนไม่เข้า
นี่มาลำกันด้วยเหรอครับวันนี้หรือว่าไงครับ
เตรียมเตรียมรำแล้วเสร็จนี้ก็จะรำ
อ๋อเหรอโอเคได้ดูโชว์ลำด้วยนะวันนี้ลำถวายปู่ใช่ไหมครับ
ใช่
ลำเรื่อยเปื่อย
วันงานน่าจะมาแล้ววันงานเนี่ยยอดเลย
พูดไปเรื่อย
ที่สิบเมื่อกี้
อ๋อวันที่สิบ
ขากล้องพี่แอนไม่เข้า
นี่มาลำกันด้วยเหรอครับวันนี้หรือว่าไงครับ
เตรียมเตรียมรำแล้วเสร็จนี้ก็จะรำ
อ๋อเหรอโอเคได้ดูโชว์ลำด้วยนะวันนี้ลำถวายปู่ใช่ไหมครับ
ใช่
ลำเรื่อยเปื่อย
วันงานน่าจะมาแล้ววันงานเนี่ยยอดเลย
พูดไปเรื่อย
ที่สิบเมื่อกี้
อ๋อวันที่สิบ
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เอฟ ซี พอต่อ มาฟัง รำเรื่อยเปื่อย ได้ยินไอ้นาทีบ่นไหมท้ายๆ เชื่อสิ ทุกคนที่อยู่รองทีน ไอ้หารากป่วยตรงนั้น ลับหลังและในใจ ด่ามันทุกคน ไม่มีแค่ รำนะ มีขอทานด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ขาหมูบอก หามับ ให้หนึ่งที เพอเจอ ไอ้อ้วง พร้อมจ้วงตลอด มึงอย่าพลาดนะ คุณปรือเบนาด ก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า มาดูมาดู อีจาไลในขณะที่ ทุกคนกำลังพูด พูดถึง และถามอาการพ่อผัวของมัน มันนี่รีบตัดบท เอาแสงเข้าตัวทันที ปึ๊บปั๊บ เล่าเรื่องจะครบรอบวันแต่งงาน มึงได้แต่งกับเขาด้วยเหรอ แล้วก็สาธยาย เรื่องไอ้พลมีกิ๊ก แบบไม่อายปาก แล้วเรื่องที่เล่าเนี่ย พูด และเล่าไม่เหมือนกันสักรอบ แล้วมันก็เล่าไป จนถึงบนบานศาลกล่าว สรุปได้เลยว่า แตนมันมีปมกับไอ้พลมากๆ เพราะไอ้พล ไม่ได้รักมันเลย แต่ต้องทนอยู่ เพราะอีแตน มันทนมือทนทรีน มันเลยโหยหาความรักจากไอ้พล ผัวมันอย่างเสมอมา และมันก็รู้ว่า ไอ้พล สันดานเอียกับมันแค่ไหน แต่ต้องทนอยู่ เพราะรักไอ้พล กูสมเพชมึงนะแตน อีกอย่าง ตอนนี้มึงกล้าพูด กล้าเล่า เพราะเกิดคดีน้องชมพู่ มียูทูบเบอร์รายล้อม มึงเลยกล้า ล้อเลียนผัวมึง ถ้าเป็นแต่ก่อน มึงไม่กล้า แม้แต่จะเอ่ยปาก เพราะเดี๋ยว มันจะโดน มันนาบสี่ข้างเข้าให้ อีกอย่าง ทำให้รู้ว่า ถึงผัวมึงจะเอีย ขนาดไหน มึงรู้มึงเห็น แต่มึงเลือกที่จะอยู่ข้างผัว กรณีน้องชมพู่ก็เหมือนกัน มึงรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มึงเลือกตามผัวมึง เพราะพวกมึง มันชั่วช้าสามาน ยิ้มไปหัวเราะไป เวรกรรม มันไม่ปล่อย มึงหลอกนะแตน
หรอวะ หลังคาเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เพิ่นสิบ่ได้จมฮ้อนเด้วันนี้เพิ่นสิจมหนาวเด้ฮ้อนฮ้อนยามหนาวแล้วเด้
เป็นฟ้าที่มันแบบว่า อุ่นแล้วก็ ยังไม่ร้อนไม่เย็นอ่ะ
อย่าห่อนเลยเราบ่มัก
ติดแอร์ให้แกไง
นี่ตอนนี้หนาวเนี่ย อายุหนาวแล้วตอนนี้
อ้าวลุง พูดแล้วก็ได้ ปีใหม่ครบรอบแต่งงานพอดีนะ อ่ะแต่งงานลุงกับป้าไงสามสิบเอ็ดธันวาคม นี่บอกอะไรให้ทำไมถึงจำแม่น จำแม่นรู้ไหมแต่งงานในสามสิบเอ็ดธันวาคม แล้วก็วันที่ลุงเปิดเผยกิ๊กเนี่ย มันเป็นวันสำคัญหมด จำแม่น
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ให้แสดงไป แรงเวรกรรมจะติดตามไล่ล่าพวกมันเอง ต้องแฉผัวเก่า เพื่อผัวใหม่เห็นใจ ผัวติดคุกแล้ว เจอกันนะผัวน้อย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ